ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดสุรินทร์ มนต์เสน่ห์แห่งอีสานใต้ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม สุรินทร์เมืองที่ต้องห้ามพลาด จังหวัดสุรินทร์เป็นแหล่งผลิตข้าวหอมมะลิที่ดีและมีคุณภาพ เนื่องจากสภาพพื้นที่มีความเหมาะสม ซึ่งมีลักษณะกลิ่นหอม เมล็ดเรียวยาวขาวเป็นมัน หุงแล้วนุ่มเก็บไว้ได้นาน ซึ่งศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ได้มีภารกิจในการดำเนินงานวิจัยและพัฒนาข้าว งานผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว งานถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่เกษตรกรในจังหวัดสุรินทร์ ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์เดิมชื่อ สถานีทดลองข้าวสุรินทร์ ได้จัดตั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยมีอาคารสำนักงานชั่วคราว ตั้งอยู่ในโรงเรียนเกษตรกรรมสุรินทร์ ซึ่งปัจจุบันคือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกกฎกระทรวงแบ่งส่วนราชการ กรมวิชาการเกษตร สถานีทดลองข้าวสุรินทร์เป็นศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จัดตั้งกรมการข้าวขึ้นมาใหม่ ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์จึงได้โอนไปสังกัดกองวิจัยและพัฒนาข้าว กรมการข้าว เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยมีพื้นที่รับผิดชอบสองจังหวัดคือ จังหวัดสุรินทร์ และจังหวัดร้อยเอ็ด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ ส่วนแยกจังหวัดร้อยเอ็ด ได้แยกก่อตั้งเป็น ศูนย์วิจัยข้าวร้อยเอ็ด ปัจจุบัน ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์รับผิดชอบ สิบ อำเภอของจังหวัดสุรินทร์ได้แก่ อำเภอเมือง จอมพระ ท่าตูม ชุมพลบุรี รัตนบุรี โนนนาราย สำโรงทาบ ศรีขอรภูมิ สนม และอำเภอขวาวศรีนครินทร์ ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ตั้งอยู่เลขที่ สี่แปดเก้า ถนนปัทมานนท์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ร้อยสิบห้า ไร่ ประกอบด้วย อาคารสำนักงาน บ้านพักข้าราชการ จำนวนพื้นที่ สิบห้า ไร่ งานผลิตเมล็ดพันธุ์ จำนวนพื้นที่ สองร้อยสามสิบ ไร่ งานวิจัยข้าว จำนวนพื้นที่ เจ็ดสิบ ไร่ วิสัยทัศน์ วิจัยและพัฒนาชุดเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มผลผลิตการผลิตข้าวหอมมะลิ ให้ได้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทบาทและภารกิจ ศึกษา วิจัย และพัฒนาข้าว สร้างความเข้มแข็ง และความปลอดภัยของผู้บริโภค ตลอดจนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมคุณภาพดี แล้วกระจายสู่ภาครัฐ เกษตรกร การถ่ายทอดเทคโนโลยีแก่บุคลากรภาครัฐ เกษตรกร และเอกชน โครงสร้างการบริหารและอัตรากำลัง ประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน สิบสอง คน ลูกจ้างประจำจำนวน หก คน พนักงานราชการจำนวน สามสิบห้า คน ผู้ช่วยปฏิบัติงานโครงการจำนวน ยี่สิบสอง คน โดยนายสมรักษ์มอนขาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์คนปัจจุบัน การบริหารงานศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์มีดังนี้ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีหน้าที่เกี่ยวกับบริหารงานทั่วไป งานธุรการ งานการเงิน งานพัสดุ งานบุคลากร งานช่าง และงานสารสนเทศ ตลอดจนการประสานงานหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง กลุ่มวิชาการ มีหน้าที่ศึกษาค้นคว้า วิจัย และพัฒนาเกี่ยวกับข้าว แบบสหสาขาวิชา งานเขตกรรม งานปรับปรุงพันธุ์ งานอารักขาข้าว งานวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว และแปรรูป กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับ การผลิตเมล็ดพันธุ์ ชั้นพันธุ์คัด ชั้นพันธุ์หลัก พันธุ์กขสิบห้า ข้าวขาวดอกมะลิหนึ่งร้อยห้า และข้าวมะลินิลสุรินทร์ กลุ่มถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร มีหน้าที่ให้ความรู้ด้านข้าว ถ่ายทอดเทคโนโลยีรูปแบบการฝึกอบรม สัมมนา เป็นวิทยากร จัดฝึกอบรม ให้คำปรึกษาแนะนำเกษตรกร ศูนย์บริการชาวนา โครงการสุรินทร์สร้างสุขสร้างรอยยิ้ม งานฝึกอบรม งานบริการให้คำปรึกษาเรื่องข้าวแก่เกษตรกร และประชาชนทั่วไป โครงการที่ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์รับผิดชอบได้แก่ โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โครงการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์ โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ โครงการพัฒนาเกษตรปราดเปรื่อง Smart Farmer โครงการเพิ่มศักยภาพการผลิตข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ สู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ โครงการเสริมสร้างศักยภาพในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของศูนย์ข้าวชุมชน โครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร กิจกรรมเชื่อมโยงตลาดอินทรีย์และ จี เอ พี โครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์ข้าวชุมชน โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการเกษตรเคลื่อนที่ ศูนย์วิจัยข้าวสุรินทร์ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชม สวัสดีค่ะ